สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตุ๊กตาบ้าบีนะคะ วันนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ ชุดหม้อไฟเนื้อทะเล วันนี้เราจะไปญี่ปุ่นกันนะคะ เครื่องเคียงนะคะ
กรอบ
เรียบร้อยมาดูเมนูอื่นนะคะ
ไส้กรอกมา
ไส้กรอกค่ะ วันนี้ไปทานอาหารญี่ปุ่นกันนะจ๊ะคุณผู้ชม เชิญเลยค่ะป้าอิ๋ว หอมอ่ะ
ซุปเปอร์หน่อย
ซาบะย่างเกลือนะคะ
ซาบะเอ้ยไม่ใช่
เป็นซุปเลยเหมือนกันนะจ๊ะ หอม เราก็เริ่มทานกันไปเรื่อยๆนะคะ
โอสั่งยากิมาเหรอ
อ้าวยากิโซบะมาอีกแล้ว
กินด้วยกันได้นะเนี่ย อร่อยนะมิโซะ
ลาบแซลมอนค่ะคุณผู้ชม
ร้านกินของเพื่อนก่อนก็ได้นะ
จ้าจ้า
ไปกินปลาของเจ๊ได้นะ
อันนี้ของหนูเหรอ
แฮมนะ เรามากันหลายคนนะคะคุณผู้ชม หลายโต๊ะเลย อันนี้ของพี่จุ้ย โอ้ย อันนี้ของพี่สอง
ยูทูบเบอร์ชื่อ
ทานให้อร่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และนี่คือของเราชุดปลาซัมมะย่างนะคะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปค่ะ ข้าวมาเป็นเซตเลยนะจ๊ะ มาจากคุณผู้ชม อาจจะลองชิมดูเนาะ แวะเนื้อปลาให้ จะคล้ายๆปลาซาบะ
คล้ายๆปลาซาบะ
คล้ายๆกันเลย มาคุณผู้ชม
ลองกินปลาป้าได้นะปลาป้าเยอะเลยเนี่ย
ยำปลาแซลมอนค่ะ
โอ้ปลาป้าเลย
ไส้กรอกขายดี
ไปกับไป
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมราบคาบเลยนะคะ นี่แล้วเขาก็มีแตงโมมาให้ด้วยนะคะ แถมมาให้ ชิ้นใหญ่ดี
เก็บได้เลยนะคะ
ค่ะเก็บได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็วันนี้มากินข้าวนอกบ้านเนาะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ